โห คนดูเยอะมาก สองร้อยคน โอ้ my god สวัสดีครับทุกคนนะคะ เดี๋ยวทาลิปก่อนนะ คือจริงๆแล้ววันนี้หนูแบบอยากร้องเพลงทุกคน แต่ทีนี้คือเน็ตไม่มีอะเน็ตมันไม่มีก็เลย <laughs> ก็เลยไม่ได้ร้องเลยตอนนี้ iPad หนูไม่มีเน็ตค่ะทุกคน เน็ตหอมันไม่มีอ่ะ ก็เลยแบบ พี่ป๊อปยืมเน็ตได้เปล่า พี่ป๊อปเปอร์
ดูสิ พี พี
พี พี เอ พี
P P A P.
จะใช้ไหม
อ๋อโทษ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  <laughs> ไหนอะไม่เปิดอ่ะหมูหมึกกุ้ง หมูหมึกกุ้ง อ้าว หมูหมึกกุ้ง
พี่ส่งเล่มจบไปแล้วนะเมื่อกี้
จบปีสี่
ใช่
เย้ จบยังเป็นจบแล้วเหรอ
ใช่
ไหนอะงานรับปริญญา
อ๋อปลายปีนะจ๊ะ
อุ้ยจริงปะเนี่ย มีเมื่อไหร่บอกหนูด้วยหนูจะไป
ต้องไปอยู่แล้ว
พี่อยู่มออะไรนะคะ จุฬา
มสาม
ไม่ เย้ ดีใจกับพี่ป๊อปด้วยนะคะ เราไปงานรับปริญญาน้องแพนเค้กนะคะ โอ้โห ถ้าหนูจบมหาลัยก็ตอนนี้หนูอยู่สิบห้านะคะ อยู่มสี่ ซึ่ง เอ่อ มห้า มหก ปีหนึ่ง ปีสอง ปีสาม ปีสี่ ก็คือหกปีนะคะ หกปีเนี่ย ถ้าพี่ป๊อปอายุยี่สิบสามตอนนี้ พี่ป๊อปจะพี่ป๊อปจะได้ไปงานรับปริญญาหนูตอนอายุยี่สิบเก้านะ
โอ
พี่ป๊อปจะไปไหม
้
พี่ป๊อปจะไปไหม
ไปถ้าเชิญก็ไป
จริงเหรอ
เชิญชวนด้วย
โอเค อีกหกปีข้างหน้านะคะ อย่าลืมมาด้วยนะคะ รอได้อะรอได้ เรียนมสี่ให้รอดก่อน พี่ป๊อปคะ เวลาฝนตกต้องเก็บปะ ทำไมถึงไม่ต้องเก็บอ่ะในเมื่อฝนมันตกอ่ะ เราไม่เก็บอ่ะ เพราะว่าแบบขนาดผ้าตกยังเก็บเลย แล้วฝนไม่ฝนตกไม่เก็บอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ ฝนตกต้องเก็บปะ
เก็บค่ะ
เก็บฝนเหรอ
เก็บหนูออกไปเนี่ย
คนดูไว้นะ ดูความไร้กาจของนาง หนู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 ไม่ไปแล้วนะ งานรับปริญญาไม่ไปแล้ว หยอกหยอกหยอก ฮันแน่ มิกเจ็บไหมครับ โดนยิง มิกเจ็บไหมครับ โดนยิง
พอสมควร
พอสมควรเหรอหมายถึงมิกเจ็บเหรอ อย่ามองอย่างนั้นสิ ทุกคนพี่ป๊อปมองแรง พี่ป๊อปไม่ใช่ safe zone
แย่เว้ย
พี่ป๊อปหนูปวดหลัง
ไปนอน
เอาพี่ป๊อปต้องถามสิว่าทำไมหนูปวดหลังเอาใหม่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 ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เอา เอาขอโทษขอโทษ
action
ตอบว่าอะไรอะ
พี่ป๊อปหนูปวดหลัง
ทำไมอะคะ
เพราะว่าหนู แบกความสวยไปเยอะเกินไป
เฮ้ย
เอา
มีหน้าล่ะ
ไม่น่าล่ะ
พี่ก็ปวดเหมือนกัน
พี่ป๊อปดูเหนื่อยมากใช่ครับพี่ป๊อปเหนื่อยมากใช่ไหมคือจริงๆแล้วพี่ป๊อปไม่ได้เหนื่อยกว่าหนูนะเพราะว่าพี่ป๊อปคือทำงานใช่ปะใช่ปะพี่ป๊อปพูดพูดพูดดีๆนะ รักแพนเค้กแล้วรักพี่ป๊อปด้วยได้ไหม
ได้ไหมคะ
พี่ป๊อปอย่ามา ได้ค่ะได้ได้ ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอวกาศที่มีแต่เธอมีแต่เธอ